ครับสวัสดีครับ
คือเขาเนี่ยนะนอกจากจะเป็นดาว
ถูกต้อง
เคยทำงานด้วยครับ แต่ว่าเคยเป็นลูกค้าครับผม
เฮ้ย
ให้ฟังเสียงเป็นไง
เพลงนี้เอาจริงๆยิ่งสูงเท่าไหร่เขาก็บอกว่าได้
คือฟันปลอม
พอฟันปลอมเขาเคลื่อน
เรื่องเดียวครับ
นัดครับวันนี้
รองเท้าเนี่ย
รู้แล้ว
นี่
เหรอ
ด้วยใช่
พอแล้วนะไม่โกงอ้าว
ตัวใหญ่
โครงสร้างใหญ่
ไปยื่นนะ
ไม่มีคู่จิ้นแต่มีคู่จิ้มครับ
นี่
มีครับ
ใครคะ
จะบอกทำไมอะครับเอาเป็นตัวย่อต่อเต่า
เรียกพี่ครับ
ส่วนนักร้องหลังกำแพงเวลาเจ
เหรอ
แต่สุดแล้ว ดูบ้านท้ายดูบ้านท้าย พอให้เห็นไปสายนั้นเลยมิวสุภสิทธิ์
ดูได้ไหม
หนูนี้อยากลองสัมผัสไม่รู้จับได้ทุกอย่างยกเว้นมือครับ
คนที่แต่งตัวแนวนี้เนี่ย
เวียสุกลวัฒน์ครับนัดครับ
ไปอ่ะ
ไม่รู้แล้วแต่คือคุณโดมปกรณ์ลำนะครับมาดูพร้อมกันครับถ้าพร้อมคิดไหม
ตอนแรกหนูคิดว่าเป็นคู่จิ้นคือมันเพราะที่จะบอกว่าเพื่อนพี่ ติดตามเวลาแบบขัก
เมื่อกี้ผมก็ใบชื่อเพื่อนนะฮะต่อธนภพ
พี่จะได้ซัดทีเดียวเลยไม่เคยได้ยินการร้องที่แบบคีย์แบบสูงขนาดนี้มากขอบคุณค่ะ
และรายการติดต่อไปบอกว่าต้อง
ไม่กังวลครับไม่กังวลได้
ชอบเลย
ชอบเลยก็เขาบอก
ตามพี่ซานิมานานแล้วครับตั้งแต่เดอะสตาร์
อ้าว
แซวเล่นครับแซวเล่นก็ติดตามมานานแล้วแล้วก็เคยเจอกันที่พัทยา
ใช่งานเดียวกัน
เรื่องเสียงพี่ซานิแบบสุดยอด
ว่าน้องๆอ่ะตั้งใจมากดังโด่งดังขึ้นไปเรื่อยๆทั้งทีมเลยนะคะกลุ่มเพื่อนทุกคนด้วยค่ะ
ออนไลน์ช่อง Instagram
แจ็คกี้ดูเขาทำกับพี่สิลูก
รู้สึกยังไงกับพี่เขาทั้งสองคนบ้าง
ผมว่าต้องปรับตัวครับ
ปรับตัวยังไงคะ
คือตอน
เชื่อผมครับ
ใช่ไหม
ครับ ครับ
คุณไม่เล่นถึงสาบานสิครับ ได้เยอะ
แล้ว
คนที่ร้ายกว่านี่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เลข9เลข6
เลข
น้องเขาจำได้เลยว่าเขาทำจริง
เขาไม่ได้แก้ตัวอะไรก็เอาออก จะไม่มีใครได้ดีพูดเลยใช่
ที่กลัวใบ้แล้วจะ
เขาบี้ไม้ผมแกล้งพี่ครับ
ไม่ต้องพูด
ก็มีนะ
ปีบอะไรกันเนาะ
บอกว่าเป็นคนสนิทนัด ใช่
แล้วพี่
เอาแล้วสิครับเล่น
นับตามวันฮะ
โอ้โหแม่ก้าวไกล
ไม่ดี
ใส่ชอบพูด
คือว้าวดิ
ใครก็เคยเอาตูดถูหน้ารถกันทั้งนั้น
มาแล้ว มาถามครับ
อย่าทำน้องอย่าทำน้องเกิดทันแม่เขาไหมลูก
ขอโทษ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 
บึ้มบึ้ม MV บึ้มบึ้มอะทันไหม
ทันครับ แต่งตัวแบบรัดรูปครับ เอว36อก35ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ น้องหมายถึงน่าจะเป็นสะโพกนั่นแหละกระโปรงเขาดึงสูง
จับโกหกแจ็คกี้ได้ครับ
ไอ้แจ็ค
แจ็คอะเขาเด็กรุ่นใหม่
ใช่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 เคยเห็นครับเคยเห็น
เหมือนอุปทานหมู่
ใช่
บอกเลยว่า
เอ้ยพูดแล้ว
เฮ้ยมันพูดแล้วว่า
บอกเลยว่าปากแซ่บครับ
แซ่บ
เป็นคน healthy ด้วยครับ
เป็น
ใคร
ที่พี่พูดมาทั้งหมดผิดหมดเลย พิมพ์รีพาย
เห็นแน่
โอ้โห คุยเก่ง
เพิ่งจะรู้ว่ารักเธอ ไม่เคยเจอครับ
น้องมาดูหน้าพี่
เดินซะด้วยมันเขิน ดู
ไม่ไหว <laughs> นี่น่ากลัว